สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มา fah channel กันเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาไปดู คลิปที่ ได้แบบ ไอ้นี่เนาะก็เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะคะ อืม
นี่ค่ะวันนี้นะคะก็กลับ
โอเคงั้นคลิปนี้นะคะคลิปที่สองเราได้ลงไปนะ
กับ fah channel กันเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไป ดูช่องช่อง
ก็นี่นะคะเขาจะ แบบเขาบอกว่าด่ากูอีกแล้วหรือแล้วเราบอกว่าแล้วก็เราบอกว่า อยากโดนด่าไหมวันไปขนอมเดี๋ยวเราถ่ายมึงก็คือแบบเดี๋ยววันไปขนอมเดี๋ยวเราจะถ่ายหน้าชัดๆของมันให้ดูนะคะ ถ่ายจริงๆเลยนะคะอันนี้สัญญาเลยจะถ่ายจริงๆเลยพูดจากปากเลยเดี๋ยวถ่ายหน้าให้ดูคือแบบทุกคลิปอะจะปิดหน้าใช่ไหม เออแล้วแล้วเสร็จแล้วเราก็ตอบไปว่า บ้าไหมเพิ่งรู้เหรอ เพิ่งรู้เหรอ อืมนั่นแหละแบบคือแบบเออคือเออเราหยุดไปแล้วนะ เราหยุดไปแล้วก็ด่ามาอีกว่าด่ากูอีกแล้วหรือแล้วเราก็บอกว่าบ้าบ้าแล้วเราก็บอกว่าอยากโดนด่าไหม วันไปขนอมเดี๋ยวถ่ายมึง แล้วก็เสร็จแล้วเราตอบไปว่าบ้าไหมเพิ่งรู้นั่นแหละ <coughs> เดี๋ยววันนู้นนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าแบบชัดๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากเห็นนะคะที่มันสตรอเบอร์แหล นะคะมายุ่งเสือกเรื่องชาวบ้านนะคะ นี่นะคะแค่สิบสองคนนะคะเขาบอกว่าอยากได้รูปยูทูบเบอร์ แล้วนี่อันนี้สิบสองของอันนี้สิบสองคนอันนี้ สามสิบสองคนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกัน เออคือแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวพาไปดู อืม มันมีบางคลิปที่เห็นหน้ามั่งไม่เห็นหน้ามั่ง มีคนแบนสาม
เอาสวัสดีครับค่ะผมชื่อเวย์นะครับก็คือวันนี้ผมจะมาไอ้มาเก็ต
ให้ดู
เอาสวัสดีครับค่ะผมชื่อเวย์
นี่นะ คือจริงๆอ่ะ มันแบบมันปิดหน้าเออถ้าเกิดอยากเห็นจริงๆอ่ะ อืมเดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้ว่าเพื่อน นี่นะคะคือ เมื่อมาเนี่ยอ่านเลยอ่านอ่านเลยเนี่ยเขาถ่ายถึงว่า fah channel ก็เราคือเรานะ แช่งมึง หน้าอุบาทแก หน้าเหมือนหน้าเหมือนควาย ก็เออช่างแม่งเถอะ ก็มีเพื่อนมาด่านะแล้วก็แบบ คือไอ้นี่แบบหลายครั้งแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเลยนะคะ โอเคแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมฝาก channel นี้ด้วยนะคะ channel นี้เลยนี่ channel นี้ฝากนะคะไปกดแบนด้วยนะคะจะได้สร้างคลิปใหม่ โอเคนะคะก็เดี๋ยวจะ สำหรับคนที่อยากเห็นหน้าจริงๆนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้วันไปขนอมนะคะซึ่ง ที่โรงเรียนมันถ่ายไม่ได้เนอะเขาไม่ให้เปิดเครื่อง ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ตอนที่ เราไปขนอมแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายประมาณตอนแบบอยู่บนรถเลยเราจะเดินไปพาเดินไปดู อืม ถ้าเกิดอยู่ข้างล่างก็ไม่เป็นไรเนาะถ้ามันไม่รู้ว่าเขาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนน่ะ คือแบบรถมันน่าจะเป็นรถทัวร์มั้ง ก็ลองดูนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเลยนะคะอยากเห็นหน้ากันมากเลยใช่ไหมบางคนเนี่ย เดี๋ยวเราจะถ่ายหน้ามันให้ดูนะคะเพราะว่า ถ่ายแบบให้แบบคลิปคลิปแบบคลิปออกจออะทำไมต้องปิดหน้าแบบนี้ด้วยเออ แน่จริงก็เปิดหน้าดิเออนี่นี่นี่ แน่จริงก็เปิดหน้าดิ
โอ้โหห้องเลยครับใครไปชื่อโปรนะครับ
นี่นะคะบอกว่า
อยู่ในบ้านผมเองนะ
ถ้า ไลค์หรือกดติดตามด้วยนะคะ
ผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาดูห้องแคสเซียของผมเองครับผม
ก็บอกว่า ฝาก
ก่อนนะ
ถ้ากดไลค์หรือกด
ช่วงสมาธิผมไม่ได้ทำนานมาก
คือมัน
มืดไปสักนิดนึงครับ
เออก็สิบสองคนเนาะก็ก็ไปเถอะ นะคะใครอยากแบนก็แบนได้เลยนะคะคลิปนี้นี่เห็นไหมเขาบอกว่าโปรโมท channel เพื่อนอันนี้ ก็โปรโมทไปเถอะเนาะ
เอาโยให้สวัสดีครับ ผมเป็นใครผมชื่อปีเฮลเลยครับวันนี้นะครับมาสกิน
ช่างมันเถอะเออ คลิปนานแล้วสิบนาทีกว่าแล้วโอเคก็อย่าลืมนะครับกดแบน channel ของคนนี้ด้วยนะคะนี่คนนี้เลย นี่นะบ๊ายบายกดติดตามมันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายหน้าให้จริงๆเลย